I'm coming for you.
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมมิสเตอร์อิลูกะนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ present นะครับผมตัวของApex Season 5 ซึ่งเป็น trailer ใหม่สำหรับ gameplay นะครับผมก็รู้สึกเสียงเพลงจะเบาไปนะครับ ก็ถ้าหากทุกคนเตรียมตัวมาพร้อมแล้วก็นะครับไปลุยกันนะครับ ก็ ขอดูอีกนิดหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ อย่างที่ดู ถ้าตูดเธอไม่ได้เห็นเนาะเครื่องบินมันเครื่องบิน บัง
Well, I guess this party is going to last.
โอ้ ยชอบจังเลยฮะตรงนี้นะฮะ ชอบอ่ะผมชอบ โอ้โหคิงแคนยอน เรียกคิงคายอนได้ไหม คือพังไม่เป็นท่าเลยฮะ ไม่รู้ว่าข้างล่างนี่ลงไปเล่นได้หรือเปล่านะ ผมว่าลงไม่ได้ ลงไม่ได้แต่น่าจะมีเมืองขอบๆแถวนี้น่าจะมีช่องๆขอบๆนี่ให้เล่นได้อยู่
The quest for the broken ghost has begun.
ตรงเนี้ย แม่งพังเมืองเล่นอีกแล้ว Respawn มึงพังเมืองเล่นนะเข้าใจเปล่า <laughs> ค่ายที่คิดอะไรไม่ออกพังเมืองเล่น อันนี้เป็นน่าจะเป็นโหมด ไม่รู้เหมือนกัน เดาไม่ออก ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโหมดเดียวกับตัวอะไรว่า Prowler หรือเปล่า
Valuable treasure to my collection.
อันนี้เป็นถ้ำลงไป
Just be careful. And don't die.
อยู่ข้างเมืองสเกลทาวชัวร์เลย เอ๊ะ คืออะไรอะ ภารกิจเหรอ Start quest เอ้ย ภารกิจแม่งโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ ยิงอยู่แล้วตำคาญแต่หาเลย <laughs> ก็น่าจะสร้างระบบเกมออกมาให้ฉลาดอยู่แล้วนะ Respawn เขามีประสบการณ์ <laughs> เขามีประสบการณ์ ประเด็นคือเปิด care package มาได้กล่องแดงได้เหรอ จะได้อะไรวะ treasure pack ไว้ทำอะไรอะ คือเอาไว้เปิด ถ้าได้แล้วก็เอาไปเปิดข้างนอกปะเหมือนกล่อง CSGO อะ ไม่เอาซื้อกุญแจนะ นี่ฮะโหมดใหม่ ชิ้นส่วนเหรอใช่ไหมกล่องนั่น drop ชิ้นส่วนอย่างนี้ป่ะไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็น skin ของ season 4โอ้ season 5เย้ <laughs> หรือเปล่าวะ อันนี้คุ้นๆเหมือนเห็นมานะ เหมือนเห็นไม่แน่ใจ อาจจะคล้ายๆของตัว Twitch Prime ก็ได้ ไม่สวยอ่ะ เอ้ย มันอิ่วมากเลยว่ะ ปังกะลอก็อิ่ว แต่ Wingman นี่ใช้ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็น Battle Pass หรือกิจกรรมเนี่ย เฮ้ แสงอะไรอ่ะ อ๋อโอเค แสงมันอันนั้นเฉย King Canyon นะฮะ ถูกปรับโฉมใหม่ EMP แล้วเหรอ ใช่ป่ะ เหมือนยึด Objective เงี้ยป่ะ เหมือนชาร์จ ulti ป่ะ กดปุ๊บ ulti เต็มอ่ะ น่ะ จริงด้วย จริงๆด้วย แม่งชาร์จ ulti ว่ะ กดปุ๊บแม่ง ulti ใช้ได้เลย regen ตัวละครใหม่นะครับ ผมน่าจะเดา ulti ผิดว่ะ อันนี้อาจจะเป็น ulti ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไร What อ๋อดาว ฟิว ประเด็นคือใช้ B20 ด้วยนะ
Smile more.
เฮ้ย ไว้ทำอะไรอะ skill เนี้ย ฮิวเหรอ ฮิวเหรอ เสาฮิวเหรอ
Open for business.
เฮ้ย ปักไว้ทำไมอะ วาบหมูงี้ป่ะ
Shops open for business.
หรือฮิว ไม่แน่ใจฮะ ฮิวชิว หรือฮิวเลือด หรือสแกน หรืออะไร อันนี้ไม่รู้อ่ะ คำถามเต็มหัวเต็มไปหมด ฟิว เอ้ยแต่เดี๋ยว เหมือนเห็นเชือก มันคือเส้นอะไรฮะ ไม่มี แล้วก็ขึ้นเชือก อ๋อโอเค น่าจะเป็นบั๊กในการ render หรือเปล่า
Smile more.
Apex Season 5 Season 5 Fortune Favor สาธุขอให้เป็น skin กิจกรรมนะครับ <laughs> เนี่ย skin กิจกรรมนะครับ อย่าเป็น season pass เลยครับผม <laughs> ผมไม่หรอพี่เอ้ย